สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อร่อยอีกแล้วค่ะวันนี้ ผัดเผ็ดไก่หน่อไม้นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้ก็ไปลองทำกันได้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ เด็ดใบหัวละพา <laughs> หัวละพาแบบออกไม่ทันเลยนะคะเพื่อนๆ กินแต่เผ็ดๆผัดๆอย่างเงี้ย <laughs> ดูสิคะ เหลือนิดเดียวเอง นี่นะคะ เราก็ใช้พอประมาณนะคะ กับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่ก็มีญาติผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งมาให้กินตลอดเลยค่ะ แล้วก็ไก่นะคะ ไก่ที่เป็นแปะๆแบบนี้นะคะ ประมาณสามแปะนะคะ ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกระเทียมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็หั่นกระ เอ่อ ไม่ใช่ ปอกกระเทียมนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูในส่วนของหน่อไม้นะคะ เราก็ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมหั่นหน่อไม้กันค่ะเพื่อนๆ หั่นซอยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หรือจะซอยตามยาวของ ของอันนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะขวางๆ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> แบบนี้นะคะ หั่นบางๆแบบนี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้เขาก็แบบอ่อนมากๆเลยนะคะ ดูสิคะน่ากินมากๆเลยค่ะ หน่อไม้อ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่จานไว้นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย เยอะมากเลยค่ะ <laughs> จะผัดหมดหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มาหั่นไก่นะคะ ไก่เราก็แล่เอากระดูกออกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหั่นไก่กันก่อนนะคะ ทำทุกขั้นตอนเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หั่นหั่นหั่นค่ะ หั่นไก่ก็หั่นชิ้นพอคำนะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ บางคนไม่ชอบหนังก็เอาหนังทิ้งได้นะคะ แต่อันนี้ว่าใส่หนังมันก็อร่อยดี ไม่กินก็ไม่เป็นไร <laughs> ใส่ไปด้วยนะคะ เผื่อคนอื่นชอบ <laughs> โอเคค่ะ เราหั่นไก่กันก่อนนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่จานไว้อีกทีนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เมนูนี้ วัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยากนะคะ นี่นะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้ครบแล้วนะคะ มาตำกระเทียมกับพริกกันนะคะ ตำกระเทียมก่อนนะคะ <laughs> กระเด็นกระดอนค่ะ กระเทียมใส่เกลือก่อนลืมลืม <laughs> ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันดิ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ นี่นะคะ บางคนก็จะใส่พริกกับกระเทียมรวมไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้ค่ะ อันนี้ลืม <laughs> ใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตำพอหยาบๆก็ได้ค่ะ หรือตำละเอียดก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะพอประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ นี่นะคะ เพื่อสะดวกในการทำนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองจดสูตรทำกินกันได้นะคะ ง่ายๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีไก่มีหน่อไม้เป็นเมนูหลักนะคะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ น้ำมันไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ อันนี้ใส่เยอะมากไปหน่อย <laughs> มันติดไปแล้ว มาค่ะ เรามาผัดพริกให้สุกกันก่อนนะคะ ให้หอมๆก่อนนะคะ พอให้แบบตึงๆหอมๆสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมี เอ่อ อะไรน่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเราชิมรสแล้วไม่นั่นเราก็เติมเพิ่มได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็อะไรนะ น้ำมันหอยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ผัดพริกได้หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าใส่แค่ครึ่งเดียว <laughs> จริงๆตั้งใจทำหมดนะคะ แต่เผอิญพี่เขามากระซิบบอกขอไก่ไว้ครึ่งนึง นี่นะคะ เดี๋ยวเรารวนไก่ให้พอสุกสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ผัดพริกไก่ใส่หน่อไม้นะคะ น่ากินจริงๆค่ะ บ้าน Kaeเก๋ Channel ก็จะมีเมนูมาให้เพื่อนๆได้ลองกินกัน ได้ลองมาชิมกันนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ เพื่อนๆ สนใจก็เรียนเชิญแวะมารับชมแล้วก็มาชิมกันได้นะคะ ยินดีเลยค่ะ ขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะ มาค่ะ ตอนนี้ไก่ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้นะคะ <laughs> ใส่อีกครึ่งหนึ่งเท่าเดิมนะคะ นี่นะคะ ใส่หน่อไม้ไปแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ <laughs> เสียงจะเพี้ยนไปไหน <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลอีกนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเราล้าง ล้างถ้วยที่ติดน้ำมันหอยนะคะ เติมไปนี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ ชอบกินแบบให้มันมีน้ำๆหน่อย <laughs> ไม่ชอบแห้ง มีหลานอีกคนหนึ่งก็ไม่ชอบแห้งๆนะคะ ก็ชอบให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะ ลองทำกินกันได้เลยนะคะ อร่อยๆค่ะ เมนูแนะนำ <laughs> นี่นะคะ ดูสิคะ หอมหอม สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ น่ากินจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราผัดอีกสักครู่นะคะ ให้น้ำพริก น้ำเครื่องแกง น้ำเครื่องปรุงเนี่ยเข้าใน เขาเรียกอะไรนะ เข้าเนื้อหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะพอแล้ว <laughs> มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โคเลโคเล <laughs> เพื่อนๆบอก ยายเก๋เป็นอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้มันแห้งนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ สีสันสุดยอดค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ <laughs> เมนูอร่อยทุกเมนูนะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไปค่ะ เราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย อุ้ย <laughs> มีพริกลูกโดดด้วย ใครเห็นบ้าง <laughs> ทำไมมันตำไม่แหลก หรือมันไปอยู่ในอะไร <laughs> นี่นะคะ ใครเผลอกิน อ้าว มีก้านด้วยค่ะ มีก้านด้วย <laughs> ก้านใบโหระพาด้วยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> รีบจัด นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตักข้าวรอได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ หิวเลยค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ ดูสิคะ ใครช้าอดหมดนะคะ เพื่อนๆ ตักข้าวรอเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็ทำเมนูสุดแสนจะอร่อยอีกเช่นเคยนะคะ เป็นผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาชมคลิปและให้กำลังใจบ้าน Kaeเก๋ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ.